ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟตามคำขอนี่นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดฟรีนะครับแล้วก็ขอโค้ดกันมานะครับเนาะเมื่อวานได้เล่นกิจกรรมหรือเปล่านะครับสำหรับกิจกรรมเมื่อวานนะครับน้องๆก็มีให้โหวตนะครับ แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือสุ่มเว็บท่าทองโซนสมัครสมาชิกง่ายมาตรงเติมเงินเลือกเติมโค้ดเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่มไม่มีเกลือกันนะครับเนาะมีให้เลือกสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้มาสุ่ม ID แรกงบ 99 บาทมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ID นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ ID หมวก F มาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ID นะครับเสื้อ Facebook เข้าไปเล่นเกมมีหมวก F จริงๆด้วยคุ้มมากใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาเลยอย่าลืมใส่โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะครับทุกคนกิจกรรมหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมเมื่อวานเลยนะครับเนาะที่แบบว่าที่ให้โหวตนะครับมีคนไหนได้โหวตบ้างนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนได้โหวตนะครับก็คือคลิปนี้นะครับจะมีการแจกนะครับหรือว่าเฉลยในคลิปนี้นะครับแล้วก็แจกในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับก็จะมีผลแน่นอนนะครับเนาะพี่เห็นปุ๊บพี่จะแจกเพชรให้ปั๊บเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเฉลยกันดีกว่านะครับสำหรับผลที่ออกมานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่ได้ไปติดตามคะแนนแล้วนะครับเนาะแล้วก็ได้ไปดูคะแนนแล้วนะครับเนาะก็คือผลสรุปออกมาได้ว่านะครับก็คือคนที่โหวตหมายเลขที่เยอะที่สุดนะครับก็เป็นทางด้านของหมายเลข1เนี่ยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ skin หมัดเนี่ยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับจะมีการแจก skin หมัดแบบฟรีๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดนะครับน้องก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับน้องๆจะแจก skin หมัดแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับน้องก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่แบบว่าทุกคนมาร่วมคอมเมนต์นะครับแล้วก็ร่วมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้ละกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะคลิปนี้มีการแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มแจกโค้ดกันดีกว่านะครับแต่ก่อนที่จะไปแจกโค้ดพี่ขอรีวิวกิจกรรมนิดนึงละกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนยังไม่รู้จักเล่นนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมเพชรฟรีๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับมีคนได้เล่นไปแล้วหรือเปล่านะครับหรือว่ายังเล่นไม่เป็นหรือเปล่านะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าลุ้นรับเพชรฟรีๆนะครับใครที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่า กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือในกล่องตัวนี้นะครับฉลองครบรอบ6ปีตัวนี้นะครับก็คือแบบว่าจะมีทางด้านของเพชรนะครับเนาะอยู่ในนี้ด้วยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีเพชรจริง ๆ เลยนะครับเนาะแล้วก็หลายคนยังเล่นไม่เป็นนะครับก็คือสรุปนะครับเนาะก็คือหลายคนยังงงอยู่นะครับว่าเล่นยังไงเล่นประมาณไหนนะครับทำไมคะแนนไม่ขึ้นนะครับเนาะความคืบหน้าไม่ขึ้นเลยนะครับอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเล่นได้ง่ายๆนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับเราจะมีความคืบหน้านะครับเนาะครั้งแรกนะครับก็เป็นแบบสุ่มนะครับ GM จะสุ่มให้นะครับว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์มีความคืบหน้าเท่าไหร่นะครับพี่ได้ 81% นะครับเนาะสำหรับความคืบหน้านะครับแล้วก็อันที่2นะครับเนาะถ้ายังให้ความคืบหน้าขึ้นนะครับก็คือแตะปุ่มคำว่าเพื่อนนะครับเนาะจะมีทางด้านของความช่วยเหลือนะครับเนาะให้เพื่อนเรามาช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อันที่3นะครับเนาะหากผู้เล่นส่งความช่วยเหลือแล้วนะครับคุณจะได้ความคืบหน้านะครับเนาะ5หน่วยนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าผู้เล่นทั่วไปนะครับจะได้แค่1หน่วยเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็4นะครับเนาะเมื่อความคืบหน้านะครับเนาะเติมเต็มแล้วนะครับก็คือแบบว่าเราจะได้ในส่วนของกล่องฉลองครบรอบ6ปีมานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเราจะได้มานะครับเนาะและเราจะได้นะครับในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับก็ต้องได้ไปลุ้นอีกทีนึงนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะได้มาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็5นะครับเนาะก็คือแบบว่าทำตามนะครับเนาะขั้นตอนต่างๆ ตามนี้เลยนะครับถามว่าเล่นยากไหมนะครับก็คือไม่ได้ยากนะครับเนาะสำหรับการเล่นนะครับก็คือแบบว่าจะมีแค่2ปุ่มนะครับเนาะให้เรากดนะครับก็คือมีปุ่มเพื่อนนะครับเนาะกับปุ่มโซเชียลมีเดียนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าเราอยากได้ในส่วนของความคืบหน้านะครับเนาะให้เรากดปุ่มเพื่อนตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะส่งหาเพื่อนนะครับเนาะก็คือแบบว่าให้เพื่อนมาช่วยเหลือนั่นแหละนะครับเราก็จะได้แต้มนะครับทุกคนและเราก็สามารถช่วยเพื่อนได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่เพื่อนมาช่วยเรานะครับก็คือปุ่มช่วยเพื่อนก็มีตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นปุ่มช่วยเพื่อนนะครับก็สามารถช่วยเพื่อนได้ตรงนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกดช่วยเพื่อนได้นะครับเราก็จะได้ของรางวัลด้านล่างตรงนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าอยากให้เพื่อนมาช่วยเรานะครับเนาะเราก็ต้องมากดคำว่าเพื่อนตรงนี้นะครับเนาะหรือว่าโซเชียลมีเดียตรงนี้นะครับเนาะเป็นการหาความคืบหน้าด้านบนนี้นะครับเนาะถ้าพี่อยากได้เต็มร้อยนะครับพี่ก็แค่แบบว่ามากดคำว่าเพื่อนนะครับเนาะแล้วก็ส่งคำขอให้เพื่อนนะครับให้เพื่อนมาช่วยเหลือนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ถ้าเราได้ทางโซเชียลมีเดียนะครับเราจะได้มาเยอะมากนะครับก็คือได้มาถึง5หน่วยเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับก็สามารถเล่นได้ทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรกันแน่นอนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับไม่แน่อาจจะได้เพชรไปแล้วก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็มีจำนวนจำกัดเวลาด้วยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้เล่นนะครับก็ เล่นได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็สามารถส่งคำขอนะครับไปให้เพื่อนเรามาช่วยได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการช่วยเหลือนะครับเนาะหรือว่าทำให้เพื่อนของเราได้มาช่วยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับกิจกรรมเล่นไม่ได้ยากนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถรับกล่องตัวนี้ได้แล้วนะครับถ้าคะแนนเต็ม100เราก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือในกล่องมีเพชรด้วยนะครับน้องๆย้ำนะครับเนาะว่าในกล่องมีเพชรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือ 6,666 เพชรเลยนะครับเนาะก็เป็นการฉลองครบรอบ6ปีเนี่ยนะครับเนาะเรียกได้ว่าแจกจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมเล่นได้ง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้มีการแจก skin หมัดแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดนะครับเนาะก็จะมีการแจกแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับก็คือต้องเข้ามาดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมีการแจก skin หมัดแน่นอน 100% นะครับน้องๆก่อนอื่นนะครับก็คือแบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับเนาะพี่เห็นแน่นอนนะครับและก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะว่าผมกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะหรือว่าขอสิ่งของต่างๆที่ตัวเองอยากได้นะครับถ้าไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าไหนแจกให้ไม่ได้นะครับน้องๆก็คือพี่จะบอกเลยนะครับเนาะว่าแจกให้ไม่ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนแล้วก็พี่ขออธิบายเรื่องโค้ดนิดนึงก่อนละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เข้าใจนะครับก็คือเรื่องโค้ดนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีโอกาสใส่ได้ทุกคนนะครับแต่คนที่ได้จะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับใครเร็วใครได้นะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าได้จากคลิปนี้แล้วนะครับก็รีบไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็คือการใส่นะครับสามารถพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับว่าใส่โค้ด Free Fire ได้เลยนะครับมันจะขึ้นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะครับเนาะก็ใส่ได้ง่ายๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ของจะเข้าในเกมเลยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวพี่จะแจกโค้ดไว้ให้ตรงนี้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ตรงนี้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เองนะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับพี่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ละกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ารีบตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับก็มีคนใส่อยู่นะครับเนาะก็รีบได้แล้วนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือเขากำลังใส่โค้ดอยู่นะครับเนาะคนไหนได้นะครับมันจะขึ้นคำว่าใส่โค้ดสำเร็จอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคนไหนขึ้นแบบว่าโค้ดถูกใช้ไปแล้วนะครับก็ถือว่าโค้ดตัวนี้นะครับมีคนใช้ไปแล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เข้าใจนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้นะครับพี่ทำมาแพงมากนะครับแล้วก็หายากมากๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือวันนี้เอาโค้ดมาให้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปต่อไปอยากได้อะไรนะครับก็ขอได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะไปหามาให้นะครับแล้วก็จะทำมาให้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะดูคลิปพี่มาถึงจุดนี้แล้วนะครับเนาะมีคนไหนเข้ามาถึงนะครับเนาะก็คือแบบว่า เข้าดูมาถึงจุดนี้บ้างนะครับพี่ขอบอกเลยครับคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกเพชรให้ละกันนะครับถ้ามีคนไหนดูคลิปพี่จบเลยนะครับเนาะก็พิมพ์คำว่าดูคลิปพี่จบอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการกดไลค์กดแชร์นะครับก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะเอาโค้ดไปใส่กันด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย